คนกูเรื่องว่ามีอะไรกับคุณสงกรานต์
อืม มาลินนี่แหละ ไอ้กามจะบ้าตายอยู่แล้ว เพราะว่าคุณดาวเชื่อยายมาลินบุกไปรายการถึงบ้านอ่ะ โอ้ยขนลุก
ไม่จริงอ่ะเป็นไปไม่ได้อ่ะ
แต่มันก็เป็นไปแล้ว นี่มดแดง เธอหาว่าฉันเป็นคนขี้โกหกขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็เออดิ
โอ้โห คุณมดแดงครับ ช่วยออกมาจากทุ่งลาเวนเดอร์และโลกสีชมพูสักทีเถอะ คนเราเนี่ยนะ รู้หน้าไม่รู้ใจ ฟันธงได้เลย ยายมาลินเนี่ยน่ากลัวที่สุด
หืมนายน่ากลัวที่สุดเผลอไม่ได้เลยนะ
เอาก็นิดหน่อยก็เอาหมดอะ คืองี้สงสารในการมัน ไม่รู้ว่าช่วยมันยังไงดี
เฮ้ย ฉันคิดออกแล้ว
เฮ้ย เร็วไปปะ
ต่อสัญญาห้าปีพรีเซนเตอร์ปีละหนึ่งตัว
เราสองคนไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหมคะเสี่ย
พวกคุณฟังไม่ผิดหรอก สัญญาของคุณใกล้จะหมดแล้ว ผมก็เลยอยากรีบต่อ
ทำไมจู่ๆเสี่ยถึงได้ใจดีเบอร์นี้ล่ะคะ โรสว่าเสี่ยเนี่ย น่าจะมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า ถึงได้มีคนอื่นเข้ามาอยู่ด้วย
คุณโรสนี่ฉลาดสุดเลยนะคะ
แล้วโอ๊ย อุ้ยตายแล้วน่าสงสารจังเลยอ่ะเปิดเปื้อนเต็มตัวไปหมดเลยอ่ะน่าสงสารจัง
คุณแกล้งฉัน คุณจงใจสาดกาแฟใส่ฉัน
หยุดค่ะ อย่าคิดคนอื่นจะชั่วเหมือนตัวเองหมดน้องโรสเขาก็แค่เดินผ่านมาแล้วมือไม้อ่อนแล้วกาแฟก็ดันไปหกใส่ตัวก็แค่นี้เองอ่ะ ใช่ไหมคะ
ฮัลโหลการ โรสกำลังจะไปหาค่ะการ อะไรนะคะการ คิดถึงโรสมากมาก โรสก็คิดถึงการเหมือนกันค่ะ อืมเดี๋ยวเจอกันนะคะอืม ไปค่ะ
ไปค่ะ
เดี๋ยว คุณกับคุณสงกรานต์
ใช่ เรากลับมาคบกันแล้วจ้ะ
เขาเรียกว่าเบรกความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ตอนนี้กลับมา return คบกันแล้วจ้ะ
นี่ต้องขอบใจเธอมากเลยนะวันนั้นน่ะที่สร้างเรื่องให้การเขาเลิกกับนางอิงดาว thank you นะจ๊ะ
สร้างเรื่อง พวกคุณหมายความว่าไง
โอ๊ย การเล่าให้ฉันฟังหมดทุกอย่าง เลิกแอปสักที แกนี่มันร้ายกาจแล้วก็ชั่ว หลอกให้ฉันไปแฉนางอิงดาว แล้วแกก็ไปโหกนางอิงดาว ว่ามีอะไรการเนี่ยเหรอ แล้ว
จะว่าฉันคนเดียวก็ไม่ถูก ก็เป็นเพราะพวกแกด้วยแหละ ที่รุมรังแกดูถูกเหยียดหยามฉันทำให้ฉันอยากจะเอาชนะพวกแก
อ้าวยอมรับเลยยะ ว่าเป็นคนอัพเรื่องราวสตอสตอสร้างเรื่องสตรอเบอรี่ขึ้นมาโปะแตก
ก็ช่วยไม่ได้ พวกแกมันโง่เองนี่ ในเมื่อคุณสงกรานต์เรื่องนางดาวแทนที่จะเป็นฉัน นางนั่นก็สมควรละ จำเอาไว้ ใครที่มันทำให้ฉันเจ็บ ฉันจะทำให้มันเจ็บยิ่งกว่า แม้กระทั่งคุณสงกรานต์ ถ้าฉันไม่ได้ ก็อย่าหวังว่าแกหรือใครหน้าไหนมันจะได้
เมื่อกี้ น้องโรสได้อัดเอาไว้หรือเปล่าคะ
โอ้ยจะเหลือเหรอเจ๊ มันใช้วิธีนี้เล่นงานนางดาว โรสก็ใช้วิธีเดียวกัน เล่นงานมันเหมือนกัน
ร้าย
ร้ายมาร้ายกว่า
มาร้ายกว่า
ไม่
ไม่กลัว
แม่ วันนี้รู้สึกดีจริง ๆ เลยนะครับ คุณดาวรู้ไหมว่าผมเนี่ย